เพราะฉันไม่เคยยอมเรื่องราวมากมายไม่ระคายความตายแค่เรื่องนิดเดียว จะใช้ชีวิตมันต่อไป แล้วดูว่าใคร จะแน่กว่ากันให้มันรู้ไป ทุ่มเทให้กับมัน อย่าคิดว่ามันนาน จะอยากยัน หยุดลังเล ทุ่มเทให้กับมัน อย่าคิดว่ามันนาน จะอยากยัน
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับผมบ๊อบนะครับ 45 live film Studio นะครับ จะเป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆมีแรงบันดาลใจ ผมเชื่อนะครับ ผมเชื่อว่าอย่างนั้น เรายังอาจจะไม่รู้จักกันเป็นทางการนะครับใน EP แรกๆ ก็ขอเปิดตัวด้วยการ คัสตอมนะครับรายการทั้งหมดของผมต่อจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของการคัสตอมรถอย่างเดียว หรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่เชื่อว่ามีความสนุกแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจเพื่อนๆได้แน่นอนนะครับ ก็อยากให้ดูว่าการทำอะไรด้วยตัวเอง การเริ่มต้นด้วยตัวเองเนี่ยมันน่าจะเป็น สิ่งที่เป็นครูของเราได้นะครับ เชื่อ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆดูนะครับว่าในรายการและของช่องผมเนี่ยจะทำอะไรบ้างนะครับ กับ ของที่ผมมีแล้วก็ ประสบการณ์ที่ไม่ได้มากนักนะครับ แล้วผมเป็นใครอะไรยังไง เดี๋ยวเราค่อยเรียนรู้กันต่อไปนะครับว่า จะ ชอบไหมในสิ่งที่ผมทำขอเพื่อนๆลองติดตามนะครับแต่สิ่งแรกเลยที่ผมจะลองทำเนี่ยก็คือเจ้ามิร่าของผม นะครับผมจะคัสตอมมัน นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าผมเริ่มต้นด้วยอะไร นะครับ แล้วก็ คอมเมนต์ได้นะครับ ลองติดตามดู นะครับ
ครับเริ่มแรกเลยรถผมก็เป็นสีเหลืองนะครับเป็นสีเหลืองดำนะครับแล้วก็หลังคาสีขาว ครับมาด้วยสภาพที่ดีกว่านี้เยอะนะครับคือไม่มีการสีร่อนหลุดร่อนแบบนี้เลยนะครับ ครับถ้าเพื่อนๆเห็น มันก็จะเริ่มมีเรื่องของสีกระเทาะออกมานะครับมาผมเองก็ต้องทำการ แต่ที่หนักเลยครับคือที่พื้นครับเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆดูนะครับในที่พื้นของมันเนี่ยคือถ้าใครรถใครมีพรมนะครับก็ ลองเปิดดูครับเพราะว่าน้ำเนี่ยมันรั่วซึมจากหน้าคอนโซลใต้คอนโซลได้หมดเลยนะครับแต่ผมไม่ทราบเลยว่าน้ำมันรั่วซึมแล้วมันก็มาขังอยู่ใต้พรมเนี่ยครับจนเกิดอาการผุ นะครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันผุทะลุได้ถึงขนาดนี้เพราะมันอยู่ใต้เบาะนะครับ ผมเลยต้อง หาวิธี ปะปูด้วยตัวเองนะครับ เพราะว่าเคยเอาไปให้ร้านทำสี เขารับงาน แต่เขาไม่รับงานนะครับ เพราะเขาเจองานแบบนี้เขาแบบ เป็นงานที่ต้องปะและใช้เวลาแล้วก็เสียเวลาเขามากนะครับ เขาก็หลายๆอู่ไม่รับนะครับ ผมก็เลยเนี่ยครับต้องเปิดสีขึ้นมาแล้วก็ ลงมือทำเอง นะครับเพื่อนๆเห็นผมจะเปิดจน เจียจนเห็นเหล็กขาวเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นรูป นะครับ ปะตรงไหนที่มันเป็นร่องนะครับ หรือว่านูนส่วนเว้าส่วนโค้งเนี่ย ผมก็ต้องเคาะให้ได้รอยต่อของมัน นะครับ และที่แปลกไปกว่านั้นคือด้านซ้ายด้านขวาบางทีตรงบางจุด ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันเลย เนี่ยครับ ผมก็เลยต้องเรียนรู้ด้วยการ ทำด้วยตัวเองก่อนนะครับ พอเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยผมก็ลงอีพ็อกซี่นะครับ อีพ็อกซี่ทาพื้นเรือนะครับ อันเนี้ยครับ แล้วผมก็เอารถเนี่ยครับ ไปหาอู่สีทำ นะครับ นี่ก็ เริ่มใช้ไดร์เป่านะครับ เพื่อลอกสีนะครับ ก็เจอและได้รู้จักกับช่างสมนึกนะครับ ผมเคยเห็นผลงานแกแล้ว ก็เลยรู้ว่า แกฝีมือโอเค เป็นช่างเก่าแก่นะครับ อายุมากแล้ว นะครับ ก็แกใช้ไดร์เป่า แกบอกเลยว่า ไม่ใช้ไฟ อย่าใช้ไฟใช้แก๊สเป่านะครับ เพราะว่าเหล็กเก่าๆเนี่ยครับมันผิดรูปง่ายมาก นะครับ แกแนะนำว่าให้ใช้ไดร์เป่า ครับ ไดร์ร้อนนะครับ ก็จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ เป็นการลอกสีนะครับ แกก็ขัดจนเหล็กขาวทั้งคันเหมือนกันนะครับ ขาวทำถึงพื้นเลยครับ ก็คือทำถึงเนื้อเหล็กเลย นะครับ เนี่ยครับ นี่ขั้นตอนการโป๊ ครับ ผมเองก็ไปช่วยแก ครับ วันสองวันก็แกไปช่วยแกที ตอนแรกนี่แกไม่รับงานนะครับ นะ อยู่ดีๆเพื่อนๆจะเอารถไปให้แกทำนี่บางที เขาไม่ทำครับ เขาไม่รับ นะครับ พื้นด้านหลังเนี่ยครับ เนี่ยอันนี้ผมไปช่วยช่างสมนึกลอกสี นะครับ ไปเป็นลูกมือแก ไปช่วยแกนะครับ เอาเครื่องมือไปช่วยบ้าง นะครับ เอา ไปซ่อมบำรุงเครื่องมือที่แกมีแล้วมัน ไม่สมบูรณ์แบบบ้างก็ไปช่วยแกเรื่อยๆ นะครับ จนสนิทกันนะครับ แกก็เลยแบบ ทำให้ นะครับ ตอนแรกๆเลยนี่แกไม่รับเลย เจอผมนี่ คิด ยังไงเขาก็บอกราคาสูงไว้ก่อนเลยครับ คือไม่เอางานเจ้าหมอนี่แน่ แต่ที่ไหนได้ผมพยักหน้าผมโอเคครับ ผมทำครับ แต่ ผมได้ปะพื้นไปแล้วนะครับ ผมได้ปะพื้น ผมทำพื้นไปแล้วเนี่ย แกก็เลยแบบทำ แล้วผมถอดทุกอย่างออกในรถออกหมดเลยนะครับ แล้วขับรถเปล่าๆไปให้แกเลย แกก็ทำ นะครับ หลังคาหลังนี่จริงๆแล้ว ผมบอกไม่ต้องถอด แกถอดทำเลยครับ ก็แยกชิ้นส่วนได้ แกก็จะแยกออกมาตรงไหนที่ต้องซ่อมต้องอะไรเงี้ยครับ แกก็ดูแลให้ ก็ถือว่าเป็นช่างเก่าแก่ที่ ยากเหมือนกันนะครับในการที่จะเก็บงานละเอียด เพราะผมไปคุยกับหลายอู่มาแล้วนะครับ แล้วก็เห็นงานจากหลายอู่มาแล้ว บางทีนี่ แผลเล็กๆน้อยๆครับ เช่นรอยลักยิ้มรอยอะไรที่มันอยู่ตาม มุมของตัวรถเนี่ยครับ ซึ่งเคาะไม่ได้เนี่ย แต่ช่างสมนึกแกเคาะก่อนนะครับ แต่ถ้าเป็นช่างรุ่นใหม่ๆนี่ก็คือเอาเร็วไว้ก่อน คือรอยลักยิ้มนี่ง่ายๆเลย โป๊อุดโป๊ทับไปเลย ขัดให้เรียบแล้วก็พ่นสีทับ ซึ่งไม่มีในช่างสมนึกนะครับ ช่างสมนึกก็เป็นช่างรุ่นเก่า นะครับ ทำแบบระบบเดิมๆเก่าๆเลยครับ แล้วก็ทำอยู่บ้านคนเดียว นะครับ ก็ถ้าไม่รู้จักแกนี่ก็ ไม่มีใครแนะนำอยู่ดีเอาแล้วเข้าไปก็ไม่ทำนะครับ เพราะว่า ด้วยความเป็น มีตัวตนนะครับช่างสมนึกเป็นคนมีตัวตน มีความเป็นติสอยู่บ้าง นะครับ ก็ ถึงจะอายุมากนะครับ แต่ก็ผมว่าแกทำงานได้ดีเลย นี่ครับคือภาพที่ผมเก็บมาเนี่ยให้เพื่อนๆดู ผมก็ไม่คิดนะว่าที่ผมถ่ายเก็บไว้เนี่ย ผมจะได้มาทำคลิปพวกนี้ ที่แรกกะว่า ทำเก็บไว้เป็นสตอรี่ให้ตัวเองดูว่าทำอะไรไปบ้าง นะครับ เนี่ยครับก็ได้งานออกมา ซึ่งก็เป็นสีเทานะครับ ผมเลือกเป็นสีเทา นี่ครับช่างสมนึกก็ ขัดเก็บคนเดียวนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีรถนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น มิร่านะครับ เป็นรุ่นไหนก็ได้ ผมเชื่อเลยว่า ถ้ารักรถนะครับ ไม่อยากขายมันเนี่ย นะครับ ไม่ต้องตามกระแสนะครับ รถรุ่นไหนก็ได้ ผมว่ามันแต่งสวยสวยหมดเลยครับ เพียงแต่ว่าหา character ให้มันได้ให้ได้ นะครับ โดยเฉพาะเรื่องวงล้อ เรื่องล้อ เรื่องยางนี่ครับ อันนี้สำคัญ เนี่ยครับ ตอนจบมาผมรับรถออกมาอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยนะครับ ก็เป็นสภาพที่แบบเรียบๆอยู่ นะครับ เดี๋ยวดูต่อกันนะครับว่า ผมจะจัดทรงยังไงกับมันต่อ นะครับ
เพราะฉันไม่เคยยอมเรื่องราวมากมายไม่ระคายความตายแค่เรื่องนี้เดียวจะใช้ชีวิตมันต่อไป แล้วดูว่าใคร
วันนี้เราจะใส่ ล้อมิร่านะครับ ใส่ในรถมิร่าแต่เป็นขอบ 15 ปัญหาคือมันติดขอบตรงนี้ ซึ่งผมทำการ mark ไปแล้ว เดี๋ยวจะลองตัดดู เพราะก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะโอเคไหม นะครับ มีปัญหา ตรงนี้ที่เดียวที่มันน่าจะติด ส่วนด้านหน้า มันก็พ้นแล้ว ด้านหน้าไม่ติดแล้ว แก้ปัญหาไปแล้วด้านหน้า เดี๋ยวต้องมาลุ้นครับด้านหลังว่าถ้าเกิดเรา ตัดมันออก มันจะได้เรื่องไหม แล้วมันจะคง เข้ารูปไหมแล้วมันจะสวยเหมือนเดิมไหม นะครับผมมาร์กไปด้วยกระดาษกาว เดี๋ยวลองดู
เพราะฉันไม่เคยยอมเรื่องราวมากมายไม่ระคายความตายแค่เรื่องนี้เดียวจะใช้ชีวิตมันต่อไป แล้วดูว่าใคร จะแน่กว่ากันให้มันรู้ไปเพราะฉันไม่เคยยอมเรื่องราวมากมายไม่ระคาย
สรุปก็คือมัน เลี้ยวไม่ติด นะครับเดี๋ยวต้องลองขับดู ว่าช่วงเราหักเลี้ยวแล้วมันซ้ำ มันจะกระแทกไหม อันนี้ผมลองทำดูนะ เพราะว่าอยากใส่ล้อที่มันใหญ่ขึ้น แล้วก็ปัญหามันคือ ซุ้มด้านหลัง ครับตอนนี้ผมเอียงทิ้งแล้ว มันไม่ติดแล้ว อันนี้ผมก็ไม่เคยดูนะ ว่าวิธีแก้ไขแบบนี้ มันจะใช้ได้ผลไหมแล้วมันจะ ได้นานแค่ไหน ก็ลองทำมันไปนะครับถ้าอยากให้ เราอยากทำอะไรกับรถเนี่ย คืออันนี้ผมคิดหลายวันนะ คิดอยู่หลายวันมากกว่า คิดว่าเราจะตัดรถถ้าเราไม่อยากตัด แต่ ว่าเราอยากใส่ล้อ ตัวนี้มากกว่า นะครับแล้วมันก็ดู เริ่มลงตัวแมทกับรถแล้ว เพราะฉะนั้นทางเดียวที่เราจะแก้ไขคือต้องยอมเสียเรายอมตัดนะครับเพื่อให้ได้สิ่งที่มัน น่าจะเข้ากัน นะผมว่ามันน่าจะเข้ากันนะ ลองดูถ้าอยากจะทำ ผมว่าลงมือเลยดีกว่า เพราะอย่างน้อยเนี่ยผิดพลาดก็ผิดพลาดด้วยฝีมือเราเองครับ แล้วก็ไม่ต้องไปให้ช่าง ตัดรถเราแล้วแบบเราไม่ได้ดั่งใจแล้วมันก็เสียความรู้สึกด้วย แต่ผมยอมรับ อีกอย่างหนึ่งว่าถ้าเราจะทำด้วยฝีมือตัวเราเองเนี่ยถ้ามันจะต้องเสียต้องเสี่ยง ผมยอมเสี่ยงเพื่อให้ได้สิ่งที่เราต้องการ แม้ผลสุดท้ายมันจะออกมา อาจจะไม่เหมาะ กับความรู้สึกใครหลายๆคนนะครับ แต่เนี้ยมันคือคัสตอม นะครับคัสตอมคือการดัดแปลง ทำให้มันใส่ได้วิ่งได้เลี้ยวได้บังคับล้ออะไรก็ไม่ติดผมว่านี่เป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วแหละคิดมาหลายวันกว่าจะลงมือ ตัดมันด้วยความเสียดายนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง จะลองพาดู ชมรถ รอบๆคันนะครับ บางอย่างผมได้ทำไปแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้ถ่ายไว้ ไม่ได้ทำคลิปไว้ มีคลิปเนี่ยครับที่รู้สึกว่าผมเสี่ยงแล้ว ต้องมีเวลานั่งคุยกับรถอยู่นานเหมือนกันว่าเราจะทำมันดีไหม แต่ส่วนอื่นมีการดัดแปลงเพิ่มเติมครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายไว้แต่เดี๋ยวจะแนะนำให้เป็นจุดๆไปนะครับ ว่าถ้าเราอยากทำรถขึ้นมาสักคันเนี่ย เราทำให้ไม่เหมือน ที่มันมีอยู่ หรือว่าทำซ้ำๆแบบใครเนี่ย เป็นวิธีคิดของเราเองทำเองลงมือเองเนี่ยทำได้ไหม ลองทำกันดูครับ
ครับก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปแรก EP แรกนะครับที่ผม ตั้งใจทำขึ้นมานะครับ เพราะว่า อยากให้มันสร้างแรงบันดาลใจสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ อยากให้เพื่อนๆมีกำลังใจในการทำงานนะครับในการดำเนินชีวิตและหา แนวทางที่ตัวเองถนัดนะครับ ที่ผมทำเนี่ยสิ่งที่ตัวเองรักและตัวเองชอบนะครับ ถึงแม้บางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สร้างรายได้อะไรให้คุณมากมาย แต่ผมเชื่อว่าชีวิตหนึ่งในชีวิตมันคงจะมีความสุขมาก ถ้าเราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำนะครับ คลิปของผมอาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะครับ แต่ก็หวังว่ามันจะเป็น แรงผลักดันให้เพื่อนๆพี่และน้องๆทั้งหลาย นะครับ มี inspiration นะครับ มีความ บันดาลใจในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำจริงๆ ค้นหาตัวเองให้เจอนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่า บางที การค้นหาตัวเองมันใช้เวลายิ่งค้นหาตัวเองได้เร็วที่สุด มันก็จะยิ่งดีและเป็นประโยชน์สำหรับตัวเอง นะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้คงจะ ช่วยให้คุณมีกำลังใจมากขึ้น นะครับ ด้วยการลุกขึ้นมาทำสิ่งที่ตัวเองชอบ นะครับ ผมมาช้าเกินไป นะครับ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับ ก็อยากให้รู้ว่า จริงๆแล้วยังมีคนอย่างนี้อีกเยอะนะครับในสังคมขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็ ถ้าเป็นกำลังใจให้ผมได้ก็คอมเมนต์กันมานะครับเผื่อจะเป็น แรงบันดาลใจและแรงผลักดันให้ผมด้วยในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะครับ และให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับ ผมจะตั้งใจทำ นะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะ ยังไม่เบื่อ นะครับ แล้วเจอกัน EP ต่อไปครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ แล้วเจอกันสวัสดี See you again.
ปัญหารุมเรา เฝ้าคอยทำร้ายใจ มากมายจนเกินทน แต่ฉันคิดแบบนี้ ถ้าเราจะไม่ทน ก็คงเป็นคนขี้แพ้